สวนถั่วฝักยาวงามๆก็ท่วมหมดแล้ว อันนี้ตะป่อมตะป่อมนี่เป็นที่กลางดางเขานะคะ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นถนน ให้คอยเว้าอยู่ผู้เดียวจัก อยู่บ่อยู่ งึดคือกันละ
คนยโส สกลชาแนล ตากับยาย สวัสดีนะครับ โอ้โห ชัดอยู่ ท้องเสียได้ไงไม่รู้ กินอะไรเข้าไปไว้น่ะ
ให้คอยเว้าอยู่ผู้เดียว
นี่กำลังกลับ กำลังกลับแล้วใช่ไหม
กำลังกลับค่ะ กำลังกลับคุณตาแห้วกำลังพากลับ
<laughs> สารถี นาย
แกบอกว่าเนี่ย คืนนี้ฝนตกแน่นอนพยากรณ์จาก ประมงพื้นบ้านน้ำจืดอีสานศรีสะเกษบ้านโพ
เออ
เสียงฝ่าห่วงว่าตกจังได้อยู่ดิ
หมาไม่ได้กินข้าวหรอก เขาพา มากัดไก่ กำลังตามล่าหมากันอยู่
กำลังเอาหัวว่าจะเอาไปให้เขาไม่พาข้ามเขาว่าน้ำมันแรง
เออ
เขาบอกว่าแต่ว่ามีคนไปเอามันข้ามกลับมาแล้ว แต่มันไปหาไล่กัดไก่แถวบ้านเต็มเลยเขากำลังตามล่ามันอยู่ <laughs> เขาอุตส่าห์ซอย สัญชาตญาณเนาะมันไม่ได้กินข้าวหลายวันน่ะเนาะ
อืม
คนเอามันไปเลี้ยงอันฟังฝายทั้งคุณแม่พ่อใหญ่ คนนั่นพวกมาเฮ็ดซ่อมฝายหั่นล่ะเอามันไปเลี้ยง บัดน้ำท่วมมาแต่เจ้าของเบาหมามานำ ซุมบ้านโนนจานอุตนก็เลยเอามันขวมมา ขวมมากได้ไปหากัดเป็ดกัดไก่เขา เออมันหิวข้าวนั่นแหละ ปุ้ยว่าสิเอาอาหารไปให้มันมื้อนี้ มื้อเช้าไปซื้อมาห้าสิบบาทว่าหัวอาหารเม็ดเนาะว่าสิ หาเพิ่นสิพาลอยขวมไปเพิ่นโอ้บ่หารไปดอกว่าซั่น บ่กล้าข้ามห้วยไปฟังพุ่นหมามันกลับมาแล้วว่าซั่น นั่นนะคะ วันก่อนยังไม่ถึงป้ายบ้านนะ บ้านหลังงามๆนี่ก็สิบ่ท่วมตินี่ สองชั้นอยู่ก็สิสวมท่านสั้นลุมได้เนาะ
อืม
เนี่ยที่บอกว่าเป็นคลองไม่ใช่บ้านเขาอยู่ท้ายบ้านเขาติดนาไงพี่ที่ว่าท่วมๆกันเนี่ย
อืม
เนี่ยแถวนี้ท่วมหมดแล้วนี่โซนเนี้ย เหลือแต่ฝั่งทางนี้ ท่วมไปหลายหลังแล้วฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ท่วมด้านด้านท้ายๆบ้านอ่ะเนาะ
อืม
อืมพวกด้านนอกน่ะท่วมหมดแล้วนั่นเปิดไฟอิงลิงอังล่างนั่นท่วมหมดแล้วนั่น มีแต่หลังงามๆบ้านจัดสรรนั่นก็บ่แม่นสิท่วมบ่
น้ำตีนมันอยู่หุ่นอยู่
แม่นบ่
มันตีนอยู่หุ่น ถนนเส้นมาไว้แล้ว
ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ปุ้ยใช้เที่ยวออก เส้นอุบลก็ไม่ได้แล้ว
ไป ไปบ้านดอก ถนนแก่
มีทางเดียวแม่นบ่ มันเคยท่วมบ่ทางนั่น บ่เคยแม่นบ่ เออข้าสั่นไข่แน่ แล้วกลางบ้านน่ะแถวอบตเคยท่วมบ่
เฮ้ยท่วมเยอะอย่างแค่ที่ท่วม
อ๋อบ้านปุ้ยอยู่แถวนั้นบ่มีท่วมก็สั่น
เฮ้ยท่วมมาแค่นั้นก็ท่วมเลย
แถวโรงหนังท่วมบ่บ่เนาะ
บ่บ่
บ่ท่วม
เจ้าขึ้นไปอยู่เจ้าว่าหังบ่อน
อ่า
เขาไปใส่ตั้งอัน
ทั้งสนมันน่ะเนาะ อืมซุ่มติดหน้าน่ะขึ้นอยู่แต่ปุ้ยบ่ติดบ่ติดปานใดนะ
แต่ทั้งมันใต้ทั้งมันอบตมาท่วมแล้วทั้ง
อืม
ท่วมทั้งที่อยู่ที่เห็นแต่หลังคา
อืม
โน่นสูงไงนี่
อืม
สูงต่ำ
โน่นสูงเนาะ นี่บ้านโพนี่ป้ายบ้าน
เออ
ไม่เหลือละเมื่อวันนั้นยังถ่ายรูปโอ้นี่ได้งูเหลือม งูปากกว้างอีกบ่ งูเยอะเลยตายที่นี่ เพิ่งรู้ว่างูเยอะนะนี่
เขาโน่นแล้ว
นอนใด
เขาพวกไหนแถวแถวบ้านเขา
โอ้ยแม่นบ่ แม่นอยู่ดอก บ้านน้องฟิล์มก็ท่วมแล้วไหนบ้านน้องฟิล์ม นี่บ้านน้องฟิล์มค่ะ ท่วมคือกันบ่เหลือ เยาวชนหาปลา <laughs>
เราเราพูดเดี๋ยว
เออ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  เอาจนจอดมิด